สวัสดีครับ ผมแก๊ปจากร้านดาววิถีประดับยนต์นครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมจอ Android นะครับในรถ Ford Raptor นะครับอ่านี้ได้ทำการติดตั้งจอ Android เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบ CanBus นะครับ ที่ลิงก์ระบบเดิมของรถนะครับ เข้าไปออกที่หน้าจอของเราได้สมบูรณ์เลยนะครับ อย่างแรก แอร์นะครับ นี่เราปรับแอร์นะครับ โชว์นะครับ ที่หน้าจอเดิมนะครับ ซ้ายขวาถูกต้องเลยนะครับ อ่าระบบประตูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูนะครับโอเคประตูโชว์นะครับ ตัวกล้องถอยหลังเดิมนะครับนี่กล้องถอยหลังเดิมนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ โชว์เรดาร์ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ทั้งหมดเลี้ยวตามได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนะครับ ปรับเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับนะตัวจอนะครับก็ใช้งานพื้นฐานแอปพลิเคชัน เราก็ลงให้เบ็ดเสร็จพร้อมใช้งาน YouTube ไม่มีโฆษณา YouTube ปกตินะครับ ตัวทีวีออนไลน์ Netflix นะครับ ฟัง เอฟ เอ็ม ออนไลน์พวกนี้เราลงให้เบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้งจอ Android นะครับ ในรถ Ford ไม่ว่าจะเป็น Everest Ranger หรือ Raptor นะครับ สอบถามกันได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แก๊ปดาววิถีประดับยนต์นครปฐมครับ